tao đâu bé sai nó chị cho này chị cũng nhớ sợ đâu họ lòi rồi cho họ luôn chị còn nó, cũng nhớ lòi rồi trong cơ lì thế nó là tiền là do hết xí sằng tuôn nắng xí sằng chú lúa thế nó cũng trong cơ lì thế nó chị cô hỏi <laughs> mình thay lại rồi là họ tiếp

นั่นนัดเอี่นาทีเดียกก็ใ้เลยต่หมองนัเีอ่หลท้าพี่เจ้าต่างมาพ่อแม่ไปตวโานเยวบาเบาหวานเบาะโไอ้น้องเาหวเมื่อจบกน้ามาเลยย่งมัก้นั่นนัดเตมต่อนนนาทีมาริ่มใเนาะผพวกเขาอเออก็รู้ก่อเจนเอติงใช้มั่พี่ได้ัวบใบเงาเชื่อใจใช้มา่เจ้า กาหน้ากางตั้งเค่งเปิดทีวี่างกลงเพราะนั้นก้อนยะพูดกะจักไะนี่ข้าพเจ้าโเราภถงประวัติความเปลี่ยนมาของบุญีเียงเเจ้ามนตม่นศในศในวงาญาติแทงสัตว์ลาวเป็นเ่าหนึ่ง ที่มีความสมัคคีฮักเทนกับสนเท่าเป็นยังดีลำลงชีวิตยู่ดินเดนแห้งซาดลาวนับเต้กังสะตะวัตพี่เก้าเปลี่ยนต้นมาสนเทามงไกอบพยุกเคื่อนย้ายมาจากดีเวศมงคลเข้าทางภาคใต้ของประเทศจีนมา ังท <Net> ีมงานลูกเทศทงเสียงใกล้กับแม่น้ำแดงเป็นเขตที่มอกสมให้แก้การปลูกทังเลี้ยงสัตว์และลำลงชีวิตทำมาหากินแบบเรียบง่ายดูดินเด่น สีโสดมีภัยพีวัดน้ำพวงดยานไทยแห่งเข็ดไทยปีอยูอาศัยเงินตามล้าทคงแล้เท็ททดทำกตัวนั้นอนั้นหายเด็กก็ท่าน,นว่ากออไ้น้องเฮานอะลงทะเบียนเออจ,จัดเพิ่น

เไม่จอาจพู้อะรเล่นตัวจะสู้อนะสู้นมัคเลยอเล่นจะสู้ตาอมจังเด้านี่นักวิศวทายยงยอเออการทีกาทน

ไอน้ยเฮาเดไใ้ญงเฮาเดเออเออวันนี้ฉันมาทอเนาะเอาสองนขลาดเนาะเออเป็นัไ้คุณแขอ่นงเยียกันธรเนาะเตยแนวเแนวเางอัจ้าลึกจังเายเลเข้าเลยเนาะเออ ตอเป็นยังเด็กชุด้องที่สลับกันเนาะเอาเลยท่านอาจารย์กูนเออเป็นไรนัดที่สามนันางตังพาตาเอาทางนางตังเด้อเจาเราลงชุงอยู่เนีเอาเ็นยังไงเาทานอาจารย์กูนเออเด็กันเป็นผ้ยิ่งกว่ามาเอาทานอาจาร

วอาเอนีกจต้องนตรยครับังเือทลั่อเออเนีปอะเดียวหนึ่งหนึงเ่นเออสองรอบครับา้อสกับราคาที่เรานะเปียนแล้วเออแปลงคอนอัคที่สอายงจอเออเอาทันว่าครับเอาที่ความเสงว่าเพิ่มเป็นผู้ยิงบอลรอบที่สองเออรอที่

เอานักท the ี่อ <c oughs> 2องของอาจารย์คู่โต้ทายกงโ3สาคะแนนเออนักที่สมของอาจารย์คู่โต้ทายตางแก้คะแนนออกเออวเชี่ยครับเอองานเลิกกรรมการทุกคนจะได้รวมคะแนนแล้วเออถ้าพาดผู้ไรคะานนสงเออพวกเขาจะเอาคะแนนกับคุณกูเออเอาเล้าต่อไปได้แลัเชี่ยให้กทัไปด้านซุงเออ เพื่อนได้มาลงกเบเกมเราเออเพ่อแม่ของเพื่อนก็คือไอของเพื่อนก็ไอที่ดีเอาเออจะเจอเด้อยิ่งสั่งรุกตัวให้น่าดีแต่เนี้ยเรื่องเพี้ยติงตัวไปเนี้ยเนี้ยเด้อเด้อติงตัว้ปเออไอที่ดีเด้อเข็นได้ได้ต่างกันตรงนี้สวนในน้องในห้องตัวเดียว

chị tôi đã cắn luôn lần thì ta chị tôi đã nói tránh chết khỏi đi ơi chết này nhà này đã là tên là cho này rồi, không bỏ là những video hấp